โจทย์สมาคมคณิตศาสตร์ม.ต้นปี 67 ข้อ 27 นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าถ้า m กับ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่ไม่เท่ากับ 0 และ ab เป็นจำนวนนับที่สอดคล้องกับระบบสมการ 2 ตัวนี้นะ จำนวนเต็มที่ไม่เท่ากับ 0 หมายความว่าอะไรครับจำนวนเต็มก็มีทั้งจำนวนเต็มบวกเต็มลบแล้วก็เต็ม0นะครับไม่เท่ากับ0ก็สามารถเป็นเต็มบวกกับเต็มลบได้นั่นเองนะครับในข้อนี้ แล้วก็เขาให้สมการมา 2 ตัวนะ ตรงนี้พี่ตั้งเป็นสมการ 1 กับสมการ 2 แล้วกันนะแบบนี้นะครับ ตั้งไว้ก่อนนะแล้วถามว่าค่าที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ของ a บวก b บวก m บวก n เท่ากับเท่าใดนะครับ ข้อนี้เดี๋ยวลองมาแก้กันดูนะครับ ยากนิดหนึ่งนะครับ ข้อนี้ ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองกำจัดตัว a ทิ้งแล้วกันนะ โดยการทำสิ่งที่อยู่หน้า a ให้เท่ากันนะครับ สมการ1เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอา3คูณเข้าไปนะครับ สมการที่2เดี๋ยวพี่จะเอา m คูณเข้าไปเนาะลุยกันเลยนะครับ ก็ เอา3คูณสมการ1นะครับ ได้อะไรเนี่ย ได้เป็น 3ma บวก 6b เท่ากับ15เนาะ ตรงนี้เราตั้งเขาเป็นสมการที่3แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ สมการที่2ตัวนี้เราเอา m คูณนะ m คูณสมการที่2นะครับ คูณก็จะได้เป็น 3ma แล้วก็บวกกับอะไรครับ nm เนาะ คูณกับ b เท่ากับ0ตัวนี้ตั้งเป็นสมการที่4นะ พอได้แบบนี้แล้วก็ยังไงต่อดีครับยังไงต่อดี เราก็กำจัดตัวแปร a ไงพี่ก็เอาสมการที่3ลบสมการที่4แล้วกันนะครับ สมการที่3ลบสมการที่4เอาสมการ3ลบสมการที่4ได้เป็น 6b นะครับ 6b เพราะว่าตัว a หายไปแล้ว 6b ทำไงเนี่ย 6b ลบกับ nmb เนาะเท่ากับอะไรครับ15นะครับ แล้วก็ ดึงตัวแปรร่วมนิดนึงที่ดึงตัว b ออกมานะครับ ก็จะเป็น6ลบ nm นะครับ ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ15เนาะ แสดงว่าถ้าเราอยากรู้ตัว b เราก็ย้ายตัว6ลบ nm เนี่ยไปหารนะครับหาร15นะครับ ก็จะได้15ส่วนเลยครับ6ลบ nm เนาะ ได้แบบนี้ก็เก็บตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เก็บตัวนี้ไว้ก่อน แต่ว่าเราต้องรู้ว่าอะไรครับ ตัว b เนี่ยต้องเป็นอะไรครับจำนวนนับนะตัว b เป็นจำนวนนับ a กับ b เป็นจำนวนนับนะครับ โอเคลองเขียนดูว่าพอเขียนมาแบบนี้สิ่งที่ได้มีอะไรบ้าง ตัวนี้กำกับไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นจำนวนนับก็คือต้องมีเลขตั้งแต่อะไรบ้างครับ1 2 3เนาะที่ใช้ได้นะครับ ส่วนข้างล่างตัวนี้ความหมายก็คืออะไรครับ6ลบ nm ตัวนี้ห้ามเป็น0นะครับ เพราะว่าเป็นในส่วนของตัวส่วนเนาะตัวส่วนข้างล่างนะครับ แล้วก็ ยังไงดีล่ะ สิ่งเราใช้ได้คืออะไรครับ ถ้า6ลบ nm ไม่เท่ากับ0ก็คืออะไรครับ เราเดี๋ยวพี่เขียนออกมานะตรงนี้6ลบ nm ไม่เท่ากับ0หมายความว่าลองย้ายข้างไปแสดงว่า n คูณ m จะต้องไม่เท่ากับ6นะอันนี้คือสิ่งที่เรารู้นะครับ สิ่งที่เรารู้แล้วก็ ยังไงต่อดี n คูณ m ต้องไม่เป็น6แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย ตัว b จะต้องเป็น จำนวนเต็มใช่ปะแสดงว่าเท่า15หารด้วยตัวข้างล่างเนี่ยจะต้องได้มามีค่าเป็นบวกนะครับ แสดงว่าค่าที่เป็นไปได้ของ6ลบ nm เนี่ยเป็นอะไรได้บ้าง เดี๋ยวลองเขียนดูนะครับ6ลบ nm เป็นอะไรได้บ้างนะ ตัวนี้ค่าที่เป็นไปได้ก็คือเป็นไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวพี่เขียนไว้ตรงข้างล่างแล้วกันนะตรงนี้นะครับ6ลบ nm ที่เรารู้นะครับ ก็คือเขาจะมีค่าที่เป็นไปได้คือ ก็ต้องเป็นตัวเลขที่หารด้วย15ลงตัวเนาะก็อาจจะเป็น15นะครับ เป็น5เนาะ5หารได้แล้วก็เป็นเลข3นะครับ หรืออาจจะเป็น1ก็ได้นะ โอเค แบบนี้นะครับ ได้มาแบบนี้แล้ว แล้วก็ เราก็จะรู้ว่า n m เนี่ยต้องเป็นเท่าไหร่6ลบอะไรได้15ครับ6ลบอะไรจะได้15ครับ6ลบกับ ลบ9ใช่ป่ะแสดงว่า n คูณ m อาจจะเป็นลบ9ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นอะไรครับ6ลบกับอะไรได้5ก็คือเลข1นะครับ แล้วก็ ยังไงต่อครับ อาจจะเป็นอะไรครับ6ลบอะไรได้3ก็คือ3เนาะ6ลบอะไรได้1ก็คือ5นะครับ นี่คือ n คูณ m ที่เป็นไปได้ ก็เราก็วิเคราะห์โจทย์มาได้ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราได้นะครับเดี๋ยวพี่ขอ mark ตรงนี้เก็บไว้นะ นี่นะ n คูณ m ต้องมีค่าเป็นแบบนี้นะครับ ก็รู้มาประมาณนี้ แล้วก็รู้ว่าตัว b ของเราต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ก็คือต้องรันตั้งแต่อาจจะเป็น 1 2 3 ไปเรื่อยๆได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองตีตารางเทียบดูนะครับว่าโจทย์ในข้อนี้มันควรเป็นอะไรดีนะครับ a บวก b บวก m บวก n เนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่นะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะ เริ่มจากการคูณกันแล้วกันนะพี่เขียนว่า n คูณ m แล้วกันนะ n คูณ m แล้วก็ตัว m ที่ใช้ได้นะครับ อะไรตัว n ที่ใช้ได้อะ ก็ตัว a แล้วกันตัว b นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือสิ่งที่เราอยากได้คือคำตอบข้อนี้ก็คือทุกอย่างรวมกันนะครับ a บวก b บวก m บวก n เนาะ ลองตีตารางเทียบดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเลขที่เราวิเคราะห์เนี่ยลองเอามาเขียนดูนะครับ ลองดูว่าเราควรจะตอบข้อไหนดีนะครับ ไม่ใช่ เราควรจะตอบเลขอะไรดีนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับพี่ขอตีตารางแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะลองแรนดอมเลขเขียนลงไปนะครับ แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูว่าตัวเลขที่ใช้ได้ควรจะเป็นตัวเลขอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตรงไหนดีครับ เริ่มจาก n คูณ m ได้ลบ9แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะลบ9ลบ9นะถ้า n คูณ m ได้ลบ9น้องอาจจะนึกถึงเลขอะไรครับ m อาจจะเป็น3 n อาจจะใช้ลบ3ก็ได้เนาะแบบนี้นะ แล้วก็ตัว a กับ b ใช้อะไรได้บ้างล่ะ a กับ b a กับ b ก็เป็นไงครับ มันจะต้อง ถ้าน้องใช้เป็น9นะครับ n คูณ m เป็นลบ9ใช่ไหมก็คือหมายความว่าตรงนี้เป็นลบ9นะครับ ตัวนี้เป็นลบ9ก็คือได้เท่าไหร่เนี่ย6ลบลบ9คือ15ใช่ไหม อ่ะ15หาร15ก็ จะได้ b เป็น1ใช่ป่ะอาจจะได้ b เป็น1นะครับ ได้ b เป็น1ได้ b เป็น1แล้วก็ตัว a เราจะใช้เท่าไหร่ดีล่ะตัว a ถ้า b เป็น1 a เป็นเท่าไหร่น้องก็ ลองเอาแทนเข้าไปในตรงไหนดีครับ a จะเป็นเท่าไหร่ b เป็น1 a จะเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องลองเอาแทนเข้าไปใน สมการตัวนี้นะครับ สมการตัวที่2แล้วกันนะตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าน้องบอกว่า b เป็น1ใช่ไหมลองแทนถ้า b เป็น1นะครับแทนเข้าไป b เป็น1 n ที่เราใช้เป็นลบ3ใช่ป่ะลองก็แทนลบ3เข้าไปนะ ก็ตัวที่น้องแรนดอมมาน้องจะต้องเอาไปแทนในสมการที่2แล้วกันนะครับ แล้วก็บวก 3a จะมีค่าเป็น0เนาะ ก็ลองแทนค่าดูได้เท่าไหร่เนี่ย ได้เป็น1นะครับน้องจะได้ b เป็น1นะเอ้ยได้ a เป็น1นะครับ a เป็น1ก็ลองบวกเลขกันดูว่าพอบวกแล้วได้เท่าไหร่นะครับ หรือถ้าบวกกันจะได้เป็นเท่าไหร่3บวกลบ3บวก1บวก1ได้เป็น2นะครับตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนเลข2ตัวนี้ถัดไปนะครับก็น่าจะใช้ได้อีกนะถ้า n คูณ m เป็นลบ9ถ้าคูณกันได้ลบ9ก็ อาจจะใช้ m ติดลบ3แทนนะครับแล้วก็ n เป็น3แล้วก็เหมือนเดิมเลยน้องจะได้ b เป็น1นะครับแล้วก็เอาเลข1ตัวนี้ลองไปแทนในสมการที่2น้องจะได้ค่า a ออกมาเป็น3นะครับได้ค่า a ออกมาเป็น3นะแล้วก็ลองมาบวกกันดูนะลบ3บวก3บวก3บวก1นะครับได้ค่ามาเป็นลบ4เอ้าไม่ได้เขาต้องการเลยนะบวกกันแล้วอยากได้มากที่สุดเนาะ แสดงว่าเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้ตัวแรกยังชนะอยู่นะครับเลข2ยังชนะอยู่คือได้ผลรวมเป็น2เนี่ยยังชนะอยู่นะต่อไป ลองใช้อะไรดีครับคูณกันแล้วได้1ใช่ไหม1นะคูณกันได้1เนาะก็ลองเขียนเลขตรงนี้เป็นเลข1นะครับ พอเป็น1เนี่ยหมายความว่า m คูณ n ก็จะเป็น5เนาะ6ลบ5คือ1แสดงว่า b ของน้องจะได้เป็น15นะครับ b 15แล้วก็ตัว m กับ n ที่ใช้ได้อาจจะใช้เป็นอะไรครับลบ1กับลบ1เนาะลบ1กับลบ1คูณกันได้1นะครับแล้วก็ เอา ตัว b ที่ได้เนี่ย เอาไปแทนในสมการที่2นะครับ b กับ n เนี่ยเอาไปแทนในสมการที่2น้องจะได้ตัว a ออกมาเป็น1นะครับได้ a ออกมาเป็น1ทีนี้ลองบวกกันดูได้เท่าไหร่นะครับ บวกกันปรากฏว่าเดี๋ยวไม่ใช่สิตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่โทษทีนะครับแป๊บนึงนะ ตรงนี้ตัว b จะเป็นเท่าไหร่ครับ b ก็คือได้ออกมาเป็น b ต้องได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ b ได้3สิb ได้3นะครับตรงนี้นะเพราะว่า m คูณ n ตรงนี้จะมีค่าเป็น5นะครับกรณีที่ ไปข้างล่างเนี่ยจะมีค่าเป็น5เพราะว่าตัวนี้คูณกันได้1นะครับ ถ้าไปลบกับ6ได้5นะแสดงว่าก้อนข้างล่างเนี่ยเป็น5น้อง15หาร5ก็จะได้3แต่ว่า b ได้ออกมาเป็น3นะแล้วก็เอาไปแทนในสมการที่2เหมือนเดิมนะครับ น้องก็จะได้ในส่วนของค่า a มาเป็น1นะครับได้มาเป็น1นะ เดี๋ยวตรงนี้พี่ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวนิดนึง ดูเลข3นะครับก็ลองบวกเลขดูนะครับบวกเลขได้เท่าไหร่นะ บวกเลขมาได้เป็น2นะครับอ้าวยังไปไม่ได้นะได้2อยู่นะครับก็แปลว่าตอนนี้ผลรวมมากสุดยังอยู่ที่2นะครับ ลองดูต่อนะครับลองใช้เป็นการคูณกันได้3แล้วกันนะครับ ถ้าคูณกันได้3ก็อาจจะเป็นลบ1คูณลบ3เนาะแบบนี้นะครับ ลบ1คูณลบ3ก็ a ของเราก็ ยังไม่รู้แต่ว่า b ของเราเนี่ยเราก็จะรู้ว่าใช้เป็น5เนาะใช้เป็น5นะครับ แล้วก็เอาไปแทนในสมการที่2เหมือนเดิมน้องก็จะได้ a ออกมาเป็น5นะครับเอาบวกกันเลยได้เท่าไหร่ลองบวกกันได้เท่าไหร่นะครับ บวกกันดูมีค่าเป็น 6นะได้6เฮ้ยเริ่มมีลุ้นเยอะขึ้นมาแล้วนะครับเลข6หรือเปล่านะข้อนี้จะตอบ6หรือเปล่านะ ยังไม่แน่นะครับลองดูว่าตัวสุดท้ายนะครับยังเหลือตรงนี้เลข5นะครับถ้าคูณกันได้5นะครับ ถ้าคูณกันได้5ก็อาจจะเป็น-5คูณ-1ไหม หรืออาจจะเป็นอะไรครับ-1คูณ-5ไหมแบบนี้นะ ดูตัวแรกก่อนนะครับถ้าเป็น-5กับ-1เนี่ย b ของเราจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ b ของเราก็คือ15นะ แล้วก็ a ของเรานะครับแทนเข้าไปในสมการที่2เหมือนเดิมก็จะได้ a ออกมาเป็น5นะครับบวกกันได้ออกมาเป็น14อ้าวเยอะขึ้นมาอีกหน่อย ตอบ14ป่ะเนี่ย ไม่แน่ใจนะลองดูตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายก็ เราจะได้ b ออกมาเป็น15นะแล้วก็ a เนี่ยได้25นะครับ บวกกันได้ค่าออกมาเป็น34นะโอ้ตรงนี้เยอะสุดแล้วนะครับเยอะสุดแล้วครบทุกกรณีแล้วนะครับน้องก็ตอบไปเลยว่าข้อนี้ตอบ34นะครับ ข้อ27ก็ตอบ34นะครับผลรวมที่เป็นไปได้คือผลรวมที่ค่ามากที่สุดนะครับตอบ34นะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ